เตือนผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโปรดระวัง อาจถูกแอบอ้างใช้สิทธิ์ เนื่องจากผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหลายราย ไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการได้ เพราะถูกแอบอ้างใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าข้ามพื้นที่ โดยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตระเวนขายสินค้าด้วยรถเร่ในพื้นที่ต่างๆ และใช้แอปถุงเงินในการรับชำระค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า และวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม โดยหลอกให้นำบัตรประจำตัวประชาชน และรหัสคู่บัตรพินโค้ดหกหลัก ไปซื้อของหรือแลกของ เช่น ไข่น้ำมันพืช เป็นต้น ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไข ตามประกาศกรมการค้าภายใน และประกาศกรมธุรกิจพลังงาน ดังนั้นจึงขอเตือนประชาชนผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โปรดระมัดระวังการใช้สิทธิสวัสดิการกับร้านค้าที่กระทำผิดเงื่อนไข เนื่องจากพบว่าร้านค้าเหล่านี้มีพฤติกรรมหลอกลวง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ของผู้มีสิทธิ์ที่ใช้สิทธิ์กับรถเร่ดังกล่าวค่ะ และเพื่อป้องกันการถูกแอบอ้างสวมสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน อย่าใช้วงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐซื้อของหรือแลกของจากรถเร่นะคะ ขอย้ำนะคะ อย่าซื้อสินค้าจากรถเร่ อย่าแลกเป็นสิ่งของเด็ดขาดค่ะ ทั้งนี้หากผู้มีสิทธิ์ถูกแอบอ้างนำสิทธิ์ไปใช้แล้ว ให้รีบเปลี่ยนรหัสคู่บัตรพินโค้ดหกหลักทันที สามารถดำเนินการด้วยตนเองผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย เครื่อง เอ ที เอ็ม สีเทาที่มีปุ่มทำรายการด้วยบัตรประจำตัวประชาชน และกรณีจำรหัสคู่บัตรพินโค้ดหกหลักไม่ได้ ให้ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อทำการยืนยันตัวตนใหม่ พร้อมกำหนดรหัสคู่บัตรพินโค้ดหกหลักค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลาง ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ